ตอนที่ 887 ชื่อตอนว่าข้าคือกฎเกณฑ์ กล่าวสำหรับเย่ชิงเฉินแล้ว เขามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ขอเพียงจัดการผนึกพวกของราชามังกรพยัคฆ์เอาไว้ทั้งหมด แล้วจับเป็นเอาไว้ ฉะนั้นแล้วเขาก็จะมีเบี้ยในมือที่สั่นสะเทือนโลกเอาไว้เล่น เขาสามารถเจรจากับผู้ดำรงไว้ซึ่งฐานะเฉกเช่น เมืองสยบอสูรตระกูลเจียนได้โดยตรง เมื่อผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากที่อยู่ด้านนอกสมรภูมิรบโบราณเห็นภาพนี้แล้ว ต่างรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง ผู้คนจำนวนมากได้ทยอยกันถอนตัวออกจากเมืองปีอานอย่างเงียบๆ พวกเขาหวั่นเกรงต่อเย่ชิงเฉินอย่างน้อย3ส่วน เขาช่างเป็นคนที่น่ากลัวเหลือเกิน วางแผนให้ร้ายคนอื่นตั้งแต่ต้น สีหน้าของพวกราชามังกรพยัคฆ์ดูไม่จืดเอาเสียเลย พวกเขาไม่อาจปฏิเสธว่าได้ดูแคลนต่อเย่ชิงเฉินมากเกินไป พวกเขานึกไม่ถึงว่าเย่ชิงเฉินสามารถควบคุมพลังของเมืองปีอานได้ทั้งหมด แม้อาณาจักรสวรรค์อสูรเทวะในครานั้น ก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังของเมืองปีอานเอาไว้ได้ทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น กระบองเซียนปีอานก็ไม่ได้อยู่ในมือของเย่ชิงเฉินด้วย เย่ชิงเฉินในเวลานี้นับว่าชนะเห็นเห็น มองดูพวกเขาแล้วแฝงรอยยิ้มกล่าวว่าข้าสามารถเจรจาสงบศึกกับทุกคนได้ แต่การเจรจาสงบศึกย่อมต้องมีเงื่อนไข เป็นต้นว่า พวกเจ้าต้องถอนตัวจากแดนอสูรปีอาน หรือเป็นต้นว่าสำนักของพวกเจ้าห้ามเป็นศัตรูกับข้าตลอดไป หรือเป็นต้นว่าเพื่อเป็นการสลายความบาดหมางระหว่างตระกูลเจียนกับเผ่าวิหกสุริยัน แม่นางเจียนควรแต่งงานกับองค์ชายรองของเผ่าวิหกสุริยัน เป็นต้นว่าแม่นางหลงผู้นี้หรือ กล่าวพลางสายตาของเย่ชิงเฉินไปตกอยู่บนตัวของหลงจิงเซียนกล่าวว่าข้ากลับยินดีเป็นคู่กับแม่นางหลง ข้าเชื่อว่าเขยอย่างข้าคนนี้ต้องกลายเป็นเกียรติของเมืองสยบอสูรอย่างแน่นอน เจ้าออกจะให้เกียรติตัวเองมากไปแล้ว เจ้ามันก็แค่ตัวตลกเท่านั้นเอง ราชามังกรพยัคฆ์กล่าวเยาะเย้ยออกมา คราวนี้เย่ชิงเฉินกลับไม่โกรธแม้แต่น้อย กล่าวว่า ราชามังกรพยัคฆ์เจ้าไม่มีอะไรน่าหยิ่งผยองหรอกนะ เวลานี้ชีวิตของพวกเจ้าอยู่ในกำมือของข้า ยิ่งไปกว่านั้นไพ่ในมือของข้าไม่ได้มีเพียงเท่านี้หรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือเมืองสยบอสูรของเจ้า การเป็นศัตรูกับข้าหาใช่เป็นการกระทำที่ถูกต้อง วาจาสามหาวเสียเหลือเกิน เจ้าคิดว่าสามารถควบคุมเมืองปีอานได้อย่างแท้จริงอย่างนั้นหรอ เหมยอ้าวนานยิ้มเยาะทีหนึ่งกล่าวพลางนางได้ส่งเสียงเป่าปากแหลมและยาวออกไป ครั้นสิ้นเสียงเป่าปากของเหมยอ้าวหนานพลันเห็นประกายผุดขึ้นมา เหมือนว่ามีมือขนาดยักษ์ได้ทำการถอนพลังที่อยู่บนสมรภูมิรบโบราณออกไปอย่างนั้น ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น ถอยไป เสียงนี้คือเสียงอาจารย์ของเหมยอ้าวหนานนั่นเอง และก็คือมนุษย์ศิลาผู้นั้น บรรดามนุษย์หินแกะสลักที่ล้อมรอบสมรภูมิรบโบราณเอาไว้พลันลังเลนิดนึงเมื่อได้ยินเสียงนี้ แม้แต่ตราผนึกบนสมรภูมิรบโบราณยังคงสั่นไหวเมื่อได้รับผลกระทบจากเสียงนี้ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ทำให้เย่ชิงเฉินมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนอย่างมากทีเดียว เขานึกไม่ถึงว่าจะเกิดผลกระทบเช่นนี้ขึ้นมาได้ เจ้าถูกเนรเทศไปแล้ว คำสั่งของเจ้าไร้ผล กฎเกณฑ์ย่อมเป็นกฎเกณฑ์ เขาคือหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการคัดเลือก เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำลายกฎเกณฑ์ข้อนี้ อีกอย่าง หากเจ้าก้าวเท้าเข้ามาในเมืองปีอานอีกก้าวเดียว จะต้องเข้าคุกอีกครั้งทันใดนั้นภายในจวนหลักกลับมีเสียงเช่นนี้ดังออกมา หลังจากสิ้นเสียงจากจวนหลักแล้วแผ่นตราผนึกไม่ได้รับผลกระทบอีกต่อไป และมนุษย์หินแกะสลักที่เดิมเกิดความลังเล ก็ได้เข้าปิดล้อมสมรภูมิรบโบราณอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาจารย์ของเหมยเอาหนานนั้นไม่ได้ส่งเสียงออกมาอีก บางทีเขาอาจกำลังใคร่ครวญถึงเรื่องบางเรื่องอยู่ก็เป็นได้ เย่ชิงเฉินมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก เรื่องราวเหล่านี้อยู่เหนือความคาดคิดของเขา เขานึกไม่ถึงว่าจะมีผู้ที่สามารถก้าวก่ายการควบคุมพลังของเมืองปีอานของเขาได้ ยิ่งนึกไม่ถึงก็คือ ภายในจวนหลักกลับมีคนเป็นๆอาศัยอยู่ นี่มัน เมื่อราชามังกรพยัคฆ์ได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากภายในจวนหลัก เขานึกถึงตำนานเรื่องหนึ่ง ถึงกับมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปและพึมพำออกมาว่า นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย เย่ฉินเฉินเมื่อได้สติกลับคืนมาสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง กล่าวเสียงทุ้มต่ำกับบรรดายอดฝีมือทั้งหมดของหุบเขากีบสวรรค์ พรรคผลึกสมุทร18สำนักเจ้าลัทธิ พวกเรายังคงรีรออะไรอยู่อีก อย่าได้มีการละเว้น จัดการผนึกตรึงร่างให้หมดทุกคน ชัยชนะก็จะตกเป็นของพวกเราแล้ว กล่าวพลาง รอบชีวิตของพวกเขาปรากฏออกมา พลังลมปราณส่งเสียงดังตูมตาม ทุ่มเทกำลังทั้งหมดที่มี ไปทำการขับเคลื่อนเมืองปีอาน ต้องการอาศัยกำลังทั้งหมดไปจัดการผนึกตรึงร่างของพวกราชามังกรพยัคฆ์เอาไว้ บรรดายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนของหุบเขากีบสวรรค์ ต่างใช้พลังลมปราณที่แข็งแกร่งมากที่สุดอัดฉีดเข้าไปในตราผนึกนั้นทำให้ตราผนึกนั้นสว่างไสวขึ้นฉับพลันทันที ตึงตึงตึงภายใต้พลังที่แข็งแกร่งของตราผนึก หลายคนไม่อาจจะต้านทานได้ ถูกผนึกตรึงเอาไว้ในทันที แม้แต่ต้นบรรพบุรุษพันสนก็ได้รับผลกระทบมากกว่าเดิมอีก โดยเฉพาะยามที่จักรพรรดิทำลายไม่ได้ ถึงกับยอมเผาผลาญเลือดวัฒนะของตน เพื่อใช้อาวุธราชันสามารถสำแดงพลังที่ไร้ผู้ต่อกรในแต่ละกระบวนท่าออกมา พันสน คราวนี้เจ้าต้องตายแน่ จักรพรรดิทำลายไม่ได้หัวเราะอย่างเต็มที่ เขาเองมีเคล็ดกายผลึกชะตาฟ้าคุ้มกาย จึงไม่จำเป็นต้องหวั่นเกรงสิ่งใด ใช้อาวุธราชันที่อยู่ในมือเข้าฟาดฟันต้นบรรพบุรุษพันสนอย่างบ้าคลั่ง หากไม่เป็นเพราะเคล็ดสยบราชันของต้นบรรพบุรุษพันสนเป็นหนึ่งไม่มีสอง เป็นคนอื่นคงถูกสังหารไปนานแล้ว สิ่งที่ทำให้ต้นบรรพบุรุษพันสนต้องเสียเปรียบมากที่สุดคือ ไม่มีอาวุธราชันอยู่ในมือ แม้ว่าอาวุธที่มีอยู่จะทรงพลังเป็นอันมากก็จริง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธราชันแล้ว นับว่ายังห่างชั้นอีกมากทีเดียว เวลานี้ประตูของจวนหลักได้เปิดออก หญิงสาวที่เป็นหนึ่งไม่มีสองในล่าก้าวเดินออกมาจากภายในจวน คนผู้นี้คือหมิงเย่เสียนั่นเอง พลันที่หมิงเย่เสียก้าวเดินออกมา ทุกสรรพสัจธรรมประสานก้องโดยพร้อมเพรียง เวลานี้ร่างของนางปรากฏหมื่นสัจธรรมขึ้นมา และปรากฏการณ์ประหลาดปรากฏออกมาทีละอย่าง ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง หลายเส้นเต๋าของนางปกคลุมไปทั่วเมืองปีอาน ปีอานกลับที่ตั้ง ในขณะนี้หมิงเย่เสียปากร่ายคาถาออกไป เริ่มทำการควบคุมพลังของเมืองปีอาน ทั่วทั้งเหตุการณ์ประหลาดต่างๆของเมืองปีอานปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของนาง ยามที่คาถาของหมิงเย่เสียกล่าวขาดคำ มนุษย์หินแกะสลักถึงกับเริ่มล่าถอย อีกทั้งพลังที่ถูกเย่ชิงเฉินควบคุมมาไว้ก็เริ่มสลายเหมือนกัน สีหน้าของเย่ชิงเฉินแปรเปลี่ยนเป็นอย่างมาก เขาไม่นึกเลยว่าหมิงเย่เสียสามารถควบคุมเมืองปีอานได้ อีกทั้งยังทำได้ง่ายกว่า เขาต้องเสียเวลาวันแล้ววันเล่ากว่าจะเชื่อมประสานกับมหาสัจธรรมของเมืองปีอานได้ แต่ทว่าหมิงเย่เสียพลันปรากฏตัวออกมา ก็ทำได้ทันที ฆ่านางซะ เย่ชิงเฉินที่สีหน้าแปรเปลี่ยนไป ได้สั่งการกับเทพมังกรศิลา เทพมังกรศิลาร้องเสียงแหลมยาวออกมา ละทิ้งจากต้นบรรพบุรุษพันสนที่กำลังตกอยู่สภาพเป็นรอง พุ่งตัวเข้าสังหารหมิงเย่เสียทันที เทพมังกรศิลาพลันลงมือ ก็อาศัยมังกรขนาดยักษ์ที่เสียงดังลั่นฟ้า ภายใต้การพุ่งตัวเข้าหา สามารถบดขยี้ผู้เยาว์ได้ทั้งหมด อย่าว่าแต่เป็นระดับจอมกษัตราเลย ต่อให้เป็นระดับปราชญ์ทั่วไปก็มีโอกาสที่จะถูกเขาสังหาร หมิงเย่เสียสีหน้าเปลี่ยนไป จำเป็นต้องละทิ้งการควบคุมเมืองปีอาน สำแดงอาวุธราชันออกมาทันที ปัง ต้านทานการโจมตีของเทพมังกรศิลาเอาไว้ เมื่อหมิงเย่เสียถูกคุกคามโดยเทพมังกรศิลา ทำให้เย่ชิงเฉินสามารถแย่งชิงสิทธิการครอบครองเมืองปีอานกลับมาจากหมิงเย่เสียได้ทันที เขาทั้งตระหนกทั้งโกรธเคือง ไม่นึกเลยว่าการควบคุมเมืองปีอานของหมิงเย่เสียทรงพลังมากกว่าตนเองเสียอีก ไม่นางหมิง เจ้าไม่ควรเป็นศัตรูกับข้า เย่ชิงเฉินกล่าวจริงจังว่า เจ้ากับข้าหากเป็นคู่ครองกัน พวกเราผนึกกำลังคู่ ต้องไร้ผู้ต่อกรใต้ล่าอย่างแน่นอน หมิงเย่เสียไม่ให้ความสนใจต่อเย่ชิงเฉิน ควบคุมอาวุธราชันตอบโต้กับเทพมังกรศิลา ขณะที่เทพมังกรศิลา คือผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งเคยแย่งชิงชะตาฟ้า กับราชันเซียนท่าคง หากหมิงเย่เสียต้องการเอาชนะเขา คงไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกอย่างควรสิ้นสุดลงได้แล้ว เย่ชิงเฉินคำรามเสียงยาว พลังลมปราณทั้งหมดได้ทุ่มไปยังตราผนึกนั้น หมายจะจัดการผนึกตรึงทุกคนในคราเดียว เมล็ดพันธุ์ตัวเลือกอะไร หรือกฎเกณฑ์อะไรทำลายสิ้นเดี๋ยวนี้ ในขณะนี้ปรากฏเป็นเสียงที่เหนื่อยหน่ายดังออกมากล่าวว่า เวลานี้ข้าถึงจะเป็นกฎเกณฑ์ ข้าถึงจะเป็นผู้บงการของเมืองปีอาน หลักกฎเกณฑ์ทั้งหมดของเมืองปีอานพลันจมลงสู่ใต้พื้นดินทันที พลังทั้งหมดล้วนถอยกลับเข้าไปที่ตั้งเดิม มนุษย์หินแกะสลักทั้งหมดดุจดังคลื่นในทะเลที่ถอยกลับไปยังที่เดิม ปัง เมื่อปราศจากการค้ำจุนของพลังจากเมืองปีอานทำให้ตราผนึกของสมรภูมิรบโบราณต้องพังทลายลง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ยอดฝีมือทั้งหมดของหุบเขากีบสวรรค์พรรคผลึกสมุทร18 สำนักเจ้าลัทธิต่างตกใจจนหน้าถอดสีพลันถอยห่างเพื่อป้องกันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเมฆหมอกจางหาย ปรากฏหลีชีเย่ก้าวเข้ามายังเมืองปีอาน บนท้องฟ้าของสมรภูมิรบโบราณ ยืนอยู่เฉกเช่นบุคคลธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่กลับควบคุมเมืองปีอานเอาไว้ทั้งหมด นาทีนี้เขาจึงเป็นผู้บงการของเมืองปีอาน นี่มันเป็นไปได้อย่างไร บรรดายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนที่อยู่ด้านนอกสมรภูมิรบโบราณในเวลานี้ ต่างรู้สึกตื่นตระหนก และไม่อยากจะเชื่อเมื่อได้เห็นภาพนี้ เป็นไปได้อย่างไง เย่ชิงเฉินร้องเสียงแหลมออกมา ฉับพลันนั้น ทุกสิ่งกลับกลายเป็นความว่างเปล่า ตราผนึกพังทลายลง พลังเมืองปีอานที่เขาควบคุมอยู่ ถูกดึงออกจากตัวไปทันที เมื่อร้องเสียงอันดังออกมาอย่างชนิดไม่อยากจะเชื่อ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่ในความควบคุมของเขา แต่ทว่าไม่นึกเลยว่าเพียงคำพูดคำเดียวของหลี่ชีเย่ทุกอย่างก็ถูกดึงออกไปจากตัวเขา เขาไม่สามารถยอมรับเรื่องเช่นนี้ได้ หลี่ชีเย่ยืนอยู่บนท้องฟ้า จ้องมองดูเย่ชิงเฉินอย่างเอ้อระเหย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วกล่าวว่า เจ้าไม่ควรเป็นศัตรูกับข้า ยิ่งไม่สมควรมาที่เมืองปีอาน อยู่ตรงนี้ข้าก็คือกฎเกณฑ์ข้าก็คือผู้บงการ เย่ชิงเฉินมองดูหลี่ชีเย่แล้วทั้งตระหนกและโกรธเคือง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขามองหลี่ชีเย่เป็นศัตรูตัวฉกาจแต่ทว่าความน่ากลัวของหลี่ชีเย่กลับอยู่เหนือจินตนาการของเขาไปมาก ไสหัวไป เวลานี้ต้นบรรพบุรุษพันสนคำรามเสียงดัง หนึ่งตราประทับสยบสภวิชา การสยบที่สมบูรณ์ โครม หลานราชันที่แม้มีอาวุธราชันคุ้มกาย ยังคงถูกโจมตีจนปลิวออกไป และกระอักเลือดออกมาอย่างแรง ต้นบรรพบุรุษ ทุกสิ่งในที่นี้มอบให้ข้าก็แล้วกัน ข้าจะจัดการกับพวกมันทั้งหมด หลี่ชีเย่มองดูสมรภูมิรบโบราณแวบหนึ่ง กล่าวกับต้นบรรพบุรุษพันสน ต้นบรรพบุรุษพันสนมองดูจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ที่ยังคงอยู่ในความคุ้มครองของกายผลึกชะตาฟ้าทีหนึ่ง จากนั้นหันหลังจากไปทันที ถอยไปยืนอยู่ด้านข้าง หลี่ชีเย่กวาดสายตามองไปยังทุกๆคนและกล่าวอย่างเชื่องช้าว่า พวกเจ้าทั้งหมดคุกเข่าลง และยอมแพ้เสีย ทำลายทักษะยุทธของตนเอง ข้าจะให้อภัยด้วยการไม่ทำการเข่นฆ่าล้างสำนักของพวกเจ้า <laughs> วาจาสามหาวนัก อาศัยเจ้ากล้ากล่าวคำอวดดี เจ้าเดรัจฉานน้อย ข้านี่แหละจะเอาหัวสุนัขของเจ้าล้างแค้นให้กับลูกหลานของข้าอองวิหกสุริยันหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ตวาดเสียงอันดังออกมา ผู้เยาว์ ข้านี่แหละจะตัดศีรษะของเจ้าก่อนทว่าอ๋องสุริยันยังไม่ทันจะได้ลงมือจักรพรรดิทำลายไม่ได้กลับยอมรับคำเหยียดหยามของหลี่ชีเย่เช่นนี้ไม่ได้ถืออาวุธราชันในมือตรงเข้าหาหลี่ชีเย่ทันที จังหวะที่จักรพรรดิทำลายไม่ได้ลงมือบนตัวของหลี่ชีเย่ปรากฏประกายแวววาวออกมา ปัง แม้ว่าอาวุธราชันจะโจมตีเข้าไปยังร่างของหลี่ชีเย่ได้ก็จริงแต่กลับไม่สามารถทำอันตรายต่อหลี่ชีเย่ได้แม้แต่เพียงน้อยนิด กายผลึกชะตาฟ้า แม้แต่จักรพรรดิทำลายไม่ได้ยังคงต้องตึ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 งก้าวถอยหลังติดต่อกันหลายก้าวเมื่อได้เห็นประกายแวววาวบนร่างกายดวงตาทั้งสองเขาเบิกโพรงมองดูหลี่ชีเย่อย่างไม่น่าเชื่อ ความจริงแล้วผู้คนจำนวนมากต่างจ้องมองดูหลี่ชีเย่อย่างไม่น่าเชื่อแม้แต่เย่ชิงเฉินเองก็ร้องด้วยเสียงอันดังออกมาเขามองดูกายผลึกชะตาฟ้าบนตัวของหลี่ชีเย่แล้วต้องตกตะลึงเขาต้องการกายผลึกชะตาฟ้าของพรรคผลึกสมุทรตลอดมาแต่ไม่เคยทำได้สำเร็จแต่ทว่าเวลานี้กายผลึกชะตาฟ้ากลับปรากฏอยู่บนตัวของหลี่ชีเย่ เป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าสามารถฝึกเคล็ดลับชะตาฟ้าพรรคผลึกสมุทรของเราได้จักรพรรดิทำลายไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าเคล็ดลับชะตาฟ้าของพรรคผลึกสมุทรของพวกเขาจะไม่ถ่ายทอดให้กับคนนอกอย่างเด็ดขาด จักรพรรดิทำลายไม่ได้ก็แค่ตัวละครเล็กๆเฉกเช่นเจ้าที่ครานั้นต้องอยู่อย่างเจียมตัวมาวันนี้กลับโผล่ออกมากระโดดโลดเต้นเจ้าไม่กลัวข้าทำลายล้างพรรคผลึกสมุทรของเจ้าอย่างนั้นหรอหลี่ชีเย่มองดูจักรพรรดิทำลายไม่ได้อย่างเฉยเมยเจ้าเดรัจฉานน้อยต่อให้เจ้าได้ฝึกกายาผลึกชะตาฟ้ามาวันนี้ก็หนีความตายไปไม่พ้นเวลานี้หลานราชันกล่าวด้วยเสียงดุดันว่าพี่ทำลายไม่ได้พวกเราร่วมมือกันจัดการสังหารเจ้าเดรัจฉานน้อยนี้เสีย พลันที่หลี่ชีเย่ปรากฏตัวหลานราชันก็รู้ได้ทันทีว่าเย่ชิงเฉินได้พบกับศัตรูตัวฉกาจแล้วหากไม่กำจัดหลี่ชีเย่เย่ชิงเฉินก็ไม่มีหวังจะได้เป็นราชันเซียนถูกต้องพวกเราทุกคนร่วมมือขอเพียงพวกเราทุ่มเทกำลังโจมตีจะต้องเอาชนะหลี่ชีเย่ได้อย่างแน่นอนเย่ชิงเฉินคำรามเสียงยาวยุยงยอดฝีมือทั้งหมดของหุบเขากลีบสวรรค์และพรรคผนึกสมุทร พวกเราฆ่ามัน ทันใดนั้นจักรพรรดิทำลายไม่ได้หลานราชันกระทั่งอองวิหกสุริยันพวกเขาทุกคนต่างเข้าโจมตีต่อหลี่ชีเย่แม้แต่เทพมังกรศิลาก็ละทิ้งหมิงเย่เสียพุ่งเข้าหาหลี่ชีเย่เช่นกัน กล่าวสำหรับพวกเขาทุกคนแล้ว หากไม่กำจัดหลี่ชีเย่พวกเขาก็ไม่มีความหวังที่จะได้รับชัยชนะเลย ปังปังปัง การโจมตีทุกอย่างต่อร่างกายของหลี่ชีเย่ล้วนไม่มีผลทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดราชันหรือว่าอาวุธราชัน ทุกสิ่งล้วนถูกม้างเมิน ส่วนพวกเหมยอ้าวนั้น กลับกลายเป็นว่าทุกคนเหมือนถูกทิ้งให้ไปอยู่ด้านล่าง กลายเป็นผู้ชมไป พวกเขาทุกคนได้แต่มองดูภาพที่อยู่ตรงหน้าด้วยท่าทีงุนงง มองดูฝ่ายศัตรูทั้งหมดที่โหมเข้าโจมตีไซลีชีเย่อย่างบ้าคลั่ง กายผลึกชะตาฟ้า ครั้นมองภาพนี้แล้ว แม้แต่ต้นบรรพบุรุษพันสนยังต้องทอดถอนหายใจออกมา ขณะที่เขาต่อสู้ชี้ขาดกับจักรพรรดิทำลายไม่ได้ เขาเองก็ไม่สามารถทำลายกายผลึกชะตาฟ้าได้ ทำได้เพียงกักตัวเขาให้ห่าง เพื่อให้ทั้งสองทิ้งระยะห่างเขาไว้